สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Moonlight Sculptor นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการฟาร์มหาเงินนะครับผมหลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะว่า เกมเนี้ยมันหาเงินจริงได้ยังไงมันหาเงินยังไงแล้วมันหาง่ายไหมสายฟรีทำได้หรือเปล่านะครับผมจะอธิบายเอาไว้ให้แบบชัดๆเลยในคลิปนี้แล้วกันพร้อมทั้งวิธีหาเลยแล้วกันนะครับผมว่าเขาทำกันยังไงโอเคนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมนะครับยังไงก็ฝากร้านเติมเกม ZGoDH ด้วยนะครับบริการเติมเกมมือถือเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมสนใจเติมเงินเกมไหนก็กดที่ลิงก์ด้านใต้ได้เลยที่สำคัญนะครับผมยังมีระบบเติมเงินอัตโนมัตินะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์ด้วยซึ่งก็อยู่ข้างใต้ลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับผมว่าวิธีการหานะครับระบบประมูลระบบการขายของของเกมนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเข้าใจกันก่อนนะครับผม อันดับแรกนะครับเมื่อคุณเลเวลถึงแล้วเนี่ยคุณจะสามารถเปิดในส่วนของ Exchange ได้นะครับให้คุณกด Exchange ขึ้นมานะครับ เกมนี้เนี่ยนะครับผมที่ผมเฝ้าบอกตลอดว่าทำไมมันถึงหาเงินได้ใช่ไหมครับแต้ม cash ของเราเนี่ยเขาจะเรียกว่าผีเสื้อนะครับผม หรือแต้มผีเสื้อบางคนก็เรียกแต้มปีกนกบางคนก็เรียกอะไรก็แล้วแต่แต่เอาง่ายๆแล้วกันมันคือผีเสื้อนะครับผมมันเป็นแต้มผีเสื้อซึ่งถ้าเราเติมเงินเข้าไปเนี่ยอันนี้เขาก็จะเรียกว่าแต้ม cash ถูกไหมครับ แล้วลักษณะพิเศษของเกมนี้มันดียังไงถูกไหมครับ มันดีตรงนี้ครับสิ่งที่มันดีก็คือเวลาคุณ drop ของมาเนี่ยนะครับ เป็นชิ้นเลยจากแบบคุณ drop จากในเกมมาแล้วคุณสามารถลงขายในประมูลได้ หน่วยที่คุณลงไปขายเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นปีกนกทั้งหมดเห็นไหมครับนี่ เห็นปะเนี่ย350 50 760 750พวกนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นหน่วยก็คือปีกนกดังนั้นหมายความว่าไง ก็หมายความว่าถ้าคุณเปิดตัวเด็ก คุณมีหลาย ID คุณมาปล่อยฟาร์มถูกป่ะ คุณไปปล่อยฟาร์มเอ้าบางคนบอกว่าเอาแล้วจะไปฟาร์มไหวได้ไงสู้มันไม่ไหวมอนกระจอกกระจอกมัน drop ของเนี่ยเยอะมากนะครับเช่น เนี่ยดูของพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับเนี่ยของพวกนี้ที่เขามันเป็นของสำคัญในการ craft พวกประดับ พวกสร้อยพวกอะไรพวกนี้นะครับผมต่างๆนานานะครับอ่ะถ้างั้นอย่างนี้ก็ได้ดูใน history ผมนะครับเนี่ยขนาดผมนะไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่นะสำหรับ ID นี้นะเนี่ยนะครับผมยังเนี่ยมียอดขายอยู่ที่ 2,000 อ่ะเนี่ย 2,000 ขณะว่าผมเล่นมา2วันใช่ไหมเนี่ยยอดขายของผมเนี่ยอยู่ที่ 2,000 แต้มผีเสื้อเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นสังเกตนี้ไหมครับ mana เนี่ย mana crystal เนี่ยนะครับผมเนี่ยดูดิขายไปได้ตั้ง350ซึ่งไอหินก้อนนี้เนี่ยมันหาง่ายมากครับ มันมีที่ drop แบบ เต็มเลยอ่ะมันมีหลายหลายที่เลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยคุณดูเด็กคุณกดแล้วมันก็วิ่งพาคุณไปเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ฟาร์มนะครับแต่ยังไงเนี่ยดูวิธีการขายให้เข้าใจก่อนนะครับก็คือง่ายๆเลยครับเมื่อคุณได้ของมาคุณก็เอาไปลงขายถูกปะเนี่ยสมมติว่าผมได้ของมาปุ๊บชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นนี้ราคาต่ำสุดนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่49ขายออกระยะกลางนะครับผมอยู่ที่51นะครับแล้วก็ราคาสูงสุดอยู่ที่55คุณอยากจะขายเท่าไหร่ครับจำนวนผมจะขายแค่1ก้อนนะครับผม แล้วก็สมมติว่าผมจะขาย1ก้อนราคา50ใช่ไหมผมก็ใส่ข้างล่างครับ50อันนี้ก็คือหมายความว่าผมจะขายแค่ก้อนเดียวแต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าคุณบอกว่ามี2ก้อนทำไงพี่มี2ก้อนก็ใส่ข้างบนเป็นเลข2ครับ นี่ข้างบนเนี้ยใส่เป็นเลข2ครับแล้วข้างล่างเนี้ยตรงเนี้ยคุณก็ต้องกลายเป็น100ครับ ก็ต้องกลายเป็น100เห็นไหม เนี่ยมันก็ถึงจะ ตกอันละ50ถูกป่ะเพราะว่าคุณขาย2ชิ้นดังนั้นนี่คือวิธีการตั้งขายของนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยหน่วยมันเป็นแต้มแคสมันเลยทำให้คุณเนี่ยง่ายถามว่า แล้วคุณจะขายยังไงเขาขายกันเนี่ย 1,000 เนี่ยนะครับผม 1,000 แต้มผีเสื้อเนี่ยหรือ 1,000 แต้มแคสเนี่ยนะครับผมเท่ากับ180ถึง200 บาทนะครับผมตอนนี้ที่เขารับกันอยู่เต็มเลยครับหน้าเพจนะครับบางคนก็ขาย150ตัดราคาคนอื่นบ้างบางคนก็160 170 180แต่ราคาพื้นฐานเฉลี่ยกลางๆกันอยู่ที่ประมาณ180ครับซึ่งก็ขายออกกันระเนระนาดน้องผมขายไปไม่รู้กี่หมื่นแล้วนะครับผมแค่เพียงเวลาเปิดมาแค่วัน2วันเนี่ยนะครับผม ดังนั้นมันเป็นข้อได้เปรียบสำหรับคนที่รู้ว่าเฮ้ยของชิ้นนี้เราจะไปหามาขายดีไหมของชิ้นนั้นเราจะไปหามาขายดีไหมถูกปะถ้าเกิดว่าคนดูตลาดเป็นนะครับคุณรู้ว่าของชิ้นนี้ต้องเอาไปสร้างอะไรเช่นคุณเข้ามาตรงนี้ครับคราฟนะครับผมสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้เยอะๆอ่ะอย่างเช่นผมจะคราฟดาบดูนะครับดาบผมใช้อะไรครับเห็นไหมนี่สองอย่างนี้ mana crystal แล้วก็ไอ ผลึกสี่เหลี่ยมอันเนี้ยนะครับสีฟ้าเนี่ยนะครับผม คุณก็สามารถไปหาได้ว่าไอเนี้ย drop ที่ไหนอ่ะ ผมจะพาไปดูนะ มันกด map ไม่ได้อะไร เนี่ย มันกด map ไม่ได้ เดี๋ยวผมออกให้ ผมลงทุนให้เลยผมลงทุนให้เลย ครับ นี่ สมมติว่าผมออกมาแล้วนะครับทีนี้คุณดูครับ คุณจะหาของ drop อะไรครับนี่ ย้อน map ออกไปครับนี่ตรงนี้ย้อน map ออกมานะครับนี่ย้อน map ออกมาดูนะครับ lower ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นแหล่ง drop เนี่ยในส่วนของ mana crystal นะครับเมื่อคุณคลิกเข้าไปที่ของเห็นไหม เนี่ยมันมีจุดบอกทันทีเลยว่าไออันเนี้ยมัน drop ตรงนี้ แล้วถ้าถามว่า drop จากมอนตัวไหนบ้างนี่ไงมันวงไว้ให้คุณหมดแล้วเนี่ยแมงมุมเนี่ยเห็นไหม ก็คือหมายความว่าถ้าคุณมาตีแมงมุมตัวเนี้ยคุณมีโอกาส drop ของทั้งหมดนี่เลย นะครับแต่ว่าของแพงๆคืออันนี้ คืนนึงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยิงถึงมอนก่อนใครถึงมอนไวคุณมี move speed ที่เร็วคุณเล่นตัวยิงไกลอ่ะคุณถึงมอนก่อนอ่ะคืนนึงคุณได้หลายเม็ดครับและยิ่งบางคนเนี่ยเปิดที3ตัว4ตัวใน1จอคอมจะเปิดได้แค่2ตัวเท่านั้นผ่าน client ตามปกติ นะครับผมแต่ว่าบางคนเขาก็เปิดด้วยที่ iPad บางคนก็เปิดที่ iPhone บางคนก็ไปเปิดกับพวกแบบ Android แล้วแต่มือถือของแต่ละคนบางคนเปิดโทรศัพท์ 2-3 เครื่องคอมอีก2จอนะครับดังนั้นถามว่ามันทำอย่างนั้นทำไมครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมียอดขายตัวเด็กให้ดูอ่ะลองดูครับนี่คือตัวที่1คุณเห็นไหม คุณเห็นยอดขายไหมขวาล่างเท่าไหร่ครับ 3,000 กับ 87เห็นไหม แล้วเนี่ยดูของที่ขายเลยเห็นของข้างบนไหมเนี่ยนี่คือรายการ history นะ เห็นป่ะเนี่ยขายหมวกใบเดียวไป999เห็นมา 1,000 ดูดิ ถามว่าทำไมคนถึงซื้อแน่นอนเพราะว่าหมวกใบนี้มันเป็นหมวกเขียวก็จริงแต่มัน drop จากบอสมันเอาไปฝังสมุดแล้วมันได้ของดีเขาก็เลยซื้อแม้แต่ดันเวลาเห็นไหมเนี่ยเวลาคุณตีตีตีแล้วคุณ drop เวลาที่เพิ่มเวลามาเมื่อคุณกดใช้มันจะเพิ่ม1ชั่วโมงคุณก็มาลงขายได้ถูกป่ะ เนี่ยที่สุ่ม orb คุณก็ขายได้ เนี่ยนะครับลองดูตัวเด็กอีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับนี่ตัวเด็กอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ 3,000 นะครับ87เห็นไหมครับตัวนี้เท่าไหร่ 3,087 เหมือนกัน น่าจะเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า ผมดูก่อนนะผมสลับผิดว่ะ ยอดขายมันเท่ากันนะครับมันคนละตัวกันนะครับผมเห็นไหม อันนี้ขายไป11ชิ้นนะครับผมเห็นไหมมีจำนวนที่ขายไปนะครับแต่ยอดมันตรงกันซะด้วยนะครับอ่ะไม่เป็นไรดูของแล้วกันเห็นไหมเนี่ยโกอันนี้คือขายทองทองอันนี้เนี่ยจะ drop ในดันชั่วโมงนะครับผมแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับมันจะ drop mana crystal เห็นไหม อันหนึ่ง290เห็นไหมอันหนึ่ง275เห็นไหม โกมันขายกันแท่งละ145เห็นไหม บางช่วงเวลาก็เหลือ60บางช่วงเวลาก็เหลือ70บางคนก็ช้อนไว้ก่อนพอมันขึ้นก็เทขายดังนั้นเนี่ยมันหาเงินได้หลายวิธีมากนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมให้ดูไว้แค่2ตัวแล้วกันนะครับผมตัวเด็กนะครับทีนี้วิธีการหาว่าคุณจะไปฟาร์มที่ไหนยังไงใช่ไหมครับเนี่ยคุณกดเลย คุณกด map ขึ้นมาครับนี่วิธีการเพิ่ม map ลด map ครับเห็นไหมเนี่ย นะครับ เนี่ยสมมติว่าที่นี่ใช่ไหม คุณกำลังมาหาตัวอะไรอยู่ครับ นี่สมมติว่าคุณย้อนออกไปครับนี่เห็นไหมครับ map ตรงนี้ครับ lower คุณก็เข้าไปที่ lower ครับนี่แล้วคุณก็จะเจอแล้วเห็นไหม ของชิ้นนี้ drop อยู่ตรงนี้คุณก็แค่ warp ไปตรงนั้นครับ กองไฟเนี่ยมันสามารถ warp ได้นะครับเนี่ยกองไฟใน map สมมุติว่าคุณอยากจะไปตรงนี้แล้วคุณอยากจะรู้ว่าจะทำไงให้ไปให้เร็วคุณก็ warp มาที่กองไฟกองนี้ครับเห็นไหม แล้วคุณก็กด teleport แล้วมันก็เดินมานะครับตรงนี้คุณก็มาตีมอนแล้วก็เพื่อหาอันนี้แต่ถ้าจะให้ดีนะครับมันมีวิธีหาที่แบบว่า จุดหนึ่งมา drop ของ2อย่าง3อย่างอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอีกจุดหนึ่งครับไปครับ นี่นะครับปึ๊บไปดูที่นี่บ้างนะครับอีกเมืองหนึ่งที่นี่เนี่ยนะครับถามว่าเขาจะฟาร์มที่ไหนใช่ปะ อ่ะดูอันนี้ครับ นี่เห็นไหมครับที่นี่เนี่ยจะหนักเลย นะครับมีเหมือนกันเห็นไหมครับอันนี้ก็แพงครับ อันนี้คือ drop ทั้ง map อันนี้คือ drop ตรงจุดนี้เห็นไหมครับแล้วมอนที่ drop มีตัวอะไรบ้างครับนี่ดูนะ มอนที่ drop ก็เนี่ยเป็นพวกกิ้งก่าเห็นไหมเขาวงมาให้แล้ว4ตัวนี้จะ drop นะครับ แต่ถามว่าตรงนี้ดีกว่ายังไงครับตรงนี้มีให้ลุ้นของฟ้าด้วยถูกป่ะ แล้วที่สำคัญเนี่ยไอเม็ดเขียวๆเนี่ยมัน drop ใน map นะครับก็คือมัน drop ทั้ง map เม็ดเนี้ยนะครับก็เม็ดหนึ่งประมาณ 70-80 อ่ะ70-80 แต้ม cash ดังนั้นนะคุณสามารถฟาร์มได้สบายๆเลยต่อให้คุณเป็นสายฟรีก็เถอะเทคนิคในการเล่นสายฟรีคุณก็แค่เอาตัว2ตัวเข้าตี้กันแล้วก็ยิงมอนตัวเดียวกันแค่นั้นเองครับ มันก็ทำให้คุณปิดมอนไวถึงมอนไวแล้วนะครับผม ดังนั้น จะสังเกตเห็นว่าหลายคนก็จะเล่นหลายตัวหลายจอเพื่อที่จะเอามาฟาร์มของแล้วทีนี้เมื่อคุณมีแต้มเพชรแล้วใช่ไหมคุณก็งงกันว่าเอาแล้วเขาจะย้ายเพชรยังไงอ่ะพี่ ถูกป่ะ เขาจะย้ายเพชรยังไงก็ไม่ยากครับนี่ไง สมมติว่า ผมเป็นผู้ซื้อคุณเป็นผู้ขายนะครับผม อ่ะผมอยากจะได้แต้ม cash ถูกป่ะผมอยากได้แต้ม cash ก็เข้าที่ Exchange เลยครับ คุณก็ตั้งของอะไรมาก็ได้ไก่กาอาราเล่มาสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวผมก็เข้าไปดึงถูกป่ะแค่นั้นเองนะครับ คุณอยากได้อะไรคุณอยากได้ แต้ม cash ในเกมคุณก็แค่เป็นคนตั้ง ใช่ป่ะแล้วก็ให้คนที่คุณไปซื้อ M ดึง มันจะมีภาษีอยู่นิดเดียว 1,000 เนี่ยมันจะโดนภาษีอยู่90แค่นั้นเองนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับมันสามารถดึงหรือว่าโอนเงินตรงนี้เนี่ยไป ID ไหนก็ได้นะครับผมดังนั้น นี่บอกเลยว่าเป็นวิธีการฟาร์มเงินจริงแบบถ่องแท้และแท้จริงคุณทำได้แน่นอนใครๆก็ทำได้เพราะว่า เกมนี้มันหาของง่ายนะครับคุณดูเลยเนี่ยมันบอกหมดครับมอนชนิดนี้ drop อะไรเห็นไหม เนี่ยไอ้นี่ drop จากตัวไหนไอ้นี่ drop จากตัวไหนเห็นไหมเขาวงไว้ให้แล้วแถมบอก latitude พื้นที่อย่างดีนะครับผมของขาวบางอันเนี่ยผมจะบอกเทคนิคให้อีกอย่างหนึ่งของขาวบางอันเนี่ยมันก็แพงนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นถูกไหมทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับ คุณดูนี่นะครับ ของขาวที่ เอางี้ เอาหน้าแรกแล้วกันเอาหน้าแรกนะครับแล้วก็จะเอาไปในตัวของ ATK ก่อนแล้วกัน ATK ATC ASPD นะครับขึ้นมานะครับ มีไหม เนี่ยเห็นป่ะพวกนี้ของขาวนั้น เนี่ยอย่างเงี้ยมีด2อันเนี้ยของขาวมาอันนี้สามารถได้จากไหนคือ craft เห็นไหมครับมันจะมีเขียนบอกตัวนี้ได้จากไหนครับ hunting ก็คือมันจะบอกว่าตีตัวไหนได้บ้างนี่เราจะไม่ไหวเพราะว่ามันชื่อยังเทาอยู่แปลว่ายังไม่มีคนไปตีหรอกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนไปลงมาขายก่อนเนี่ยก็อาจจะได้ขายได้แพงเพราะว่ามันได้ SPD 2ถูกป่ะ ง่ายๆเลยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยของขาวบวก Attack 1เนี่ยดูดิ แค่คุณฝังครบชุดพวกนี้คุณอยากจะรู้ว่าชิ้นนี้หาจากไหนมันก็ hunting หมดเลยเห็นป่ะ คุณก็แค่กดที่ hunting คุณก็รู้แล้วว่า drop จากตัวไหนบ้างนะครับผมแค่นี้เองวิธีการดูมันง่ายมากนะครับผมเนี่ยแต่ว่าผมฝังไปเยอะแล้วนะครับ ผมฝังไปเยอะแล้ว เนี่ยนะครับคุณจะมีของฟ้า นี่ไงเห็นไหมที่ผมฝังไปคุณดู ของเขียวอย่างเงี้ย นะครับ ของขาวนั้นเห็นไหม นี่เห็นไหมครับที่ผมฝังไปเนี่ยของขาวของเขียวเห็นไหมเนี่ย melee หลบเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ย melee def เลือดเห็นไหม เนี่ยนะครับพวกเนี้ย มันก็ค่อยๆฝังไปเรื่อยๆเห็นไหม ของขาวบางอันก็มีราคานะครับเพราะว่า บางทีมันไปบวกพวกโจมตีพวกอะไรพวกนี้แค่โจมตีหนึ่งก็แพงมากแล้วนะครับแค่โจมตีหนึ่งบอกเลยว่าสำหรับเกมนี้มีผลมากนะครับผมดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรยากมากมายเลยสำหรับวิธีการหาเงินจากเกมนี้บอกเลยว่าใครๆก็ทำได้สายฟรีอ่ะ 0% ก็ทำได้นะครับ 0% ไม่ใช่เขาเรียกว่า0 บาทคุณก็สามารถเล่นได้นะครับมันอยู่ที่ความชอบของคุณแล้วแหละว่าคุณจะมาเล่นเกมนี้เพื่อจะทำงานหาเงินหรือว่าเพื่อสนุก นะครับหรือว่าเพิ่มแบบว่าเล่นกับเพื่อนเฮฮาปาร์ตี้คุณเลือกเองนะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครบถ้วนแล้วนะครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมนะครับถ้าจะเติมเกมนะครับอย่าลืมนึกถึง NgorCH ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ